วันนี้พวกเราสองคนจะแข่งกันสร้างบ้านสีฟ้าและบ้านสีชมพู
บ้านพี่ฝนจะเป็นสีชมพู
ได้เลย แล้วบ้านพี่เอกก็จะเป็นสีฟ้านั่นเอง
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาแข่งกันดีกว่า เริ่มต้นจาก นี่เลย บ้านพี่ฝนจะอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝน ก่อนอื่นจะต้องกำหนดเขตแดนให้ชัดเจน
นี่บ้านของพี่เอกใช่ปะ
ใช่ บ้านของทั้งสองคนจะต้องไม่เกินบล็อกของตัวเองออกมา
ทั้งหมดกี่บล็อกนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน พี่ฝนจะสร้างยาวไปจนถึงต้นซากุระเลยก็ได้นะ
สร้างบ้านทั้งหมด งานตัดสินใจแล้ว สร้างแบบนี้ดีกว่า
ได้เลย เราจะมีเวลาในการสร้างประมาณ 20 นาที
20 นาทีเหรอไม่ใช่2 ชั่วโมงเหรอ
2 ชั่วโมงเยอะเกินไป
2 ชั่วโมงเยอะเกินไปเหรอ
ใช่แล้ว นี่บล็อกที่พี่เอกเลือกมาก็จะเป็นบล็อกสีขาวกับบล็อกสีฟ้า
และแบบนี้พี่ฝนจะสร้างแบบไหนดีนะ
มีเวลาจำกัด เพราะฉะนั้นพี่ฝนน่าจะต้องรีบคิดแล้วแหละว่าจะสร้างบ้านแบบไหน
บ้านสีชมพูสวยๆจะต้องออกมาดูสวยงามอย่างแน่นอนแหละ
ของพี่เอกจะสร้างเหมือนเดิมคือเริ่มจากหน้าบ้านก่อน
หน้าบ้านเหรอ
ใช่พี่เอกจะขึ้นมาเป็นเสา และนี่คือคาน
เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้พี่ฝนยังเลือกสีไม่ถูกเลย
สีชมพูมีต้องเยอะแยะ
นี่ไงเจอแล้ว
เดี๋ยวก่อน นั่นไม้ซากุระนี่นะ
ใช่บล็อกไม้สีชมพู
จริงด้วยเป็นบล็อกไม้ที่มีสีชมพูนะ ขั้นตอนต่อมาพี่เอกจะทำผนังสีฟ้า
ผนังสีฟ้าเหรอ
ใช่ ผนังสีฟ้าแบบนี้
ทำไมพี่เอกไม่สร้างเป็นบ้านไม้สีฟ้า
เพราะว่าพี่เอกชอบบ้านปูน บ้านปูนสวย
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ฝนจะสร้างบ้านเป็นบ้านไม้สีชมพู
ก็ได้นะ ตรงนี้จะเป็นหน้าต่าง 3 บานเลยดีกว่า
หน้าต่างเหรอ
ใช่ 2 บานรู้สึกว่าจะเล็กไปนิดนึง
หน้าต่างกว้างๆเหรอ
เป็นหน้าต่างที่จะใช้ เขาเรียกอะไรนะ กระจกมาช่วยด้วย
กระจกเยอะๆจะทำให้บ้านของเราดูสว่างสดใส
ใช่ แต่ว่าพี่เอกจะใส่กระจกแค่นี้ 2 ล็อกซ้ายขวา
ตอนนี้พี่ฝนกำลังสร้างบันได
ทำไมเริ่มสร้างจากบันไดบ้านก่อนเลยล่ะ
เพราะว่าพี่ฝนเริ่มสร้างจากบันไดก่อนจะได้รู้ว่าบันไดจะกว้างแค่ไหนไง
อ๋อ เข้าใจแล้ว ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่เอกจะทำบ้านต่อ ข้างบนก็จะเป็นกันศาสตร์
แล้วก็จะทำพื้นบ้านก่อนนี่แบบนี้เลย
นั่นบ้านหรือว่าบ่อน้ำกันเนี่ย
บ้านแต่ว่าบ้านหลังเล็กหน่อยไง
เข้าใจแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนจะเป็นขอบของบ้านเลย
ใช่ถ้าสร้างบ้านหลังใหญ่เกินไปพี่ฝนสร้างไม่ทัน
โอเค เข้าใจแล้ว ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พวกเราจะต้องแข่งกันแบบจริงจังแล้วล่ะ ตรงนี้พี่เอกจะทำประตู อ้าว ประตูไม่พอ
ประตูไม่พอเหรอ
แต่ไม่เป็นไร พี่เอกยังเหลือพื้นที่อยู่ ตรงนี้พี่เอกจะวางเป็นประตูสีขาว
ประตูสีขาวก็สวยดีนะเหมือนกับเป็นบ้านสีฟ้ากับสีขาว
ใช่แล้ว สีขาวเนี่ยจะเข้ากับทุกสี นี่ไง จากนั้นเพจก็วางบล็อกสีขาวลงไปแทนแบบนี้
วางบล็อกสีขาวลงไป
แล้วก็นำประตูมาใส่ข้างใน จากนั้นก็นำบล็อกสีฟ้ามาวางรอบๆเรียบร้อย
สวยงาม
ทำเสาลงมาด้วย แบบนี้ก็ได้หน้าบ้านแล้ว
มีหน้าบ้านแล้ว
เดี๋ยวก่อนพี่ฝนทำโครงบ้านขึ้นมา ลักษณะโครงบ้านของพี่ฝน เหมือนกับว่าเสาทางซ้ายกับทางขวาจะอยู่คนละตำแหน่งกันนะน่ะ
ไม่เท่ากันเหรอ
ไม่เท่ากันหรือว่าตั้งใจเนี่ย
เดี๋ยวก่อนสงสัยจะไม่เท่ากันจริงๆงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวสร้างใหม่
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เพกจะเริ่มสร้างบ้านแล้วนะ บ้านรอบนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาแต่ว่า จะมีขนาดที่เล็กกว่าบ้านสีเหลืองนิดหน่อย
เพราะว่าถ้าสร้างบ้านใหญ่เกินไปเวลาไม่พอ
ใช่เวลาไม่พอครั้งก่อนพี่เอกใช้เวลาสร้างไปทั้งหมด25นาที
ใช้เวลาเยอะเกินไป
ใช่ใช้เวลาในการสร้างเยอะเกินไปการแข่งแบบกำหนดเวลาจะทำให้เราสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้อย่างรวดเร็ว
นี่ไงตอนนี้กำลังสร้างบ้านสีชมพูหลังเล็กมากเลย
ได้เลยเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าบ้านของใครจะสวยและน่ารักมากกว่ากัน
จริงเหรอจะต้องให้เพื่อนๆให้คะแนนด้วยใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วคราวนี้จะต้องให้เพื่อนๆให้คะแนนด้วยว่าบ้านของใครได้คะแนนเท่าไหร่นะ
ใช่ให้คะแนนเต็ม10พี่ฝนให้10คะแนน
เดี๋ยวก่อนบ้านยังสร้างไม่ทันเรียบร้อยเลย
รู้อยู่แล้วว่าจะต้องได้คะแนน10คะแนน
เดี๋ยวก่อนมีเพื่อนเข้ามาในบ้านพี่เอก
เขาอยากจะรู้ว่าบ้านหลังนี้จะออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนไงเวลาสร้างเรียบร้อยแล้วนะ
เขาจะต้องชอบสีฟ้าแน่นอนดูจากเสื้อผ้าที่เขาใส่แล้ว
จริงด้วย
นี่ไงเขาเดินมาที่บ้านพี่เอกเห็นเปล่า
ไม่มีใครเดินมาที่บ้านพี่ฝนบ้างเหรอ
จริงด้วยนะแต่เดี๋ยวก็คงจะมีเดินเข้าไปอะพี่ฝน เขาไม่ออกไปจริงๆด้วย
ถ้าอย่างนั้นเราอาจจะต้องสร้างบ้านต่อ
งั้นเดี๋ยวพี่เอกสร้างบ้านแล้วก็เปิดประตูทิ้งไว้แล้วกันนะ นี่สร้างบ้านต่อดีกว่า สร้างให้เต็มพื้นที่เลยแบบนี้
สร้างเต็มพื้นที่ก็ดีเหมือนกันนะ
เดี๋ยวด้านหลังเนี่ยพี่เอกก็จะ ตั้งขึ้นไปให้เป็นปล่องไฟ
ปล่องไฟอย่างนั้นเหรอ
ใช่ตอนนี้ได้หน้าบ้านแล้วก็ขอบบ้านแล้ว
มีหน้าบ้านกับหลังบ้านแล้วดีใจจังเลยนะ
มีครบแล้วจริงๆถ้ามีหลังคาเนี่ยก็คือเรียบร้อยแล้วนะ หลังคา สีขาวดีกว่า
หลังคาสีขาวสวยงาม
ถูกต้องเลยถ้าเป็นหลังคาสีขาวจะต้องออกมาดูดีแน่นอน เดี๋ยวก่อนนะ บล็อกบันไดสีขาว นี่ ใช้บล็อกนี้ดีกว่า
บล็อกบันไดสีขาวก็สวยดีเข้ากับบ้านสีฟ้า
ใช่แล้วจากนั้นก็นำบล็อกบันไดเนี่ยมาต่อแบบนี้ ไม่ใช่ต้องต่อข้างล่าง เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต่อบล็อกสีขาวไว้ก่อนแบบนี้เลย แล้วก็ค่อยๆต่อขึ้นข้างบนให้เป็นทรงบันได
เป็นบันไดแล้ว
นี่พอเป็นบันไดปุ๊บเราก็จะได้สิ่งที่เรียกว่าหน้าจั่ว
มีหลังคา
ก็จะเป็นหลังคาทรงจั่วหรือสามเหลี่ยมนั่นเองทุกคน แบบนี้นี่เอง จากนั้นพี่เอกก็จะต่อให้ครบเลยนะ
สร้างบ้านยากมากๆเลยนะ จะต้องใช้เวลาเพิ่มขึ้นแล้วล่ะ
20 นาทีก็พอ แต่ตอนนี้เดี๋ยวพี่เอกจะไปดูพี่ฝนก่อนว่าพี่ฝนสร้างบ้านไปถึงตรงไหนแล้ว
พี่ฝนสร้างกำแพงบ้านอยู่
สร้างกำแพงบ้านครบแล้วเหรอ
ใช่ สร้างกำแพงบ้านครบแล้ว แต่ว่ายังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะ
ก็ใช่นะสิ พี่ฝนนะ มีบ้านที่หลังเล็กกว่าของพี่เอกนี่นะ ดูนั่นสิทุกคน ตอนนี้พี่ฝนสร้างเขาเรียกกำแพงบ้านครบหมดแล้วใช่ป่ะ
ใช่ กำแพงบ้านครบหมดแล้ว
แล้วหลังคาพี่ฝนจะทำแบบไหนอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันจะต้องทดลองดูก่อน
เดี๋ยวก่อน เป็นไอเดียที่ดีมากเลย นี่มีกันศาสตร์ด้านหน้าแถมใช้รั้วมาช่วยด้วยนะ
ใช่ จะต้องมีหน้าบ้านแบบนี้ แต่พี่ฝนทำหลังคาไม่ค่อยเป็นน่ะ
แถมหน้าต่างของพี่ฝนก็ใช้แท็บบล็อกมาช่วยด้วย
เป็นหน้าต่างเปิดได้ไง
ใช่เป็นหน้าต่างแบบเปิดได้ ไอเดียดีเหมือนกันนะเนี่ย เอาละต่อมาพี่เอกก็จะทำพื้นละ เพราะว่าตอนนี้หลังคาของพี่เอกสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ยังไม่ได้ทำพื้นบ้านเหรอ
ไม่ทำพื้นบ้าน พื้นบ้านคราวนี้พี่เอกคิดว่าจะใช้สองสีคือสีขาวกับสีฟ้า
ถ้าเป็นพื้นบ้านสีขาวก็จะดูสะอาดตา
ใช่ แต่ว่าพื้นบ้านสีขาวที่พี่เอกจะนำมาวาง จะวางเฉพาะกรอบเท่านั้น
วางกรอบเหรอ
ใช่ วางกรอบเพื่อให้สีขาวกับสีฟ้านั้นตัดกัน แบบนี้เลย ส่วนตรงกลางก็จะเป็นสีฟ้าพี่ฝน
ผ่านไหม
นี่ไง ตอนนี้ต่อไปเกือบครบแล้ว
น่าจะผ่านแล้วล่ะ ถ้าสีขาวกับสีฟ้าปนกันก็จะดูสวยงามเพิ่มมากขึ้น
แล้วค่อยไปตกแต่งด้านในต่อว่าจะเอายังไงนะ แต่ที่สำคัญเลยคือข้างบนนี่พี่เอกจะทำปล่องไฟ
ปล่องไฟเหรอ
ใช่แล้ว ปล่องไฟให้ซานตาคลอสลงมา
ปล่องไฟซานต้าอ๋อจริงด้วยใกล้คริสต์มาสแล้วนี่นะ
ใช่แล้ว จากนั้นก็จะวางเขาเรียกกองเพลิงใช่ไหม
กองไฟ
ใช่ กองไฟ แล้วก็ต้องใช้แท็บบล็อกเนี่ยมาวางแบบนี้ พอวางแท็บลงไปปั๊บ แล้วก็ปิด อ้าว ผิด ต้องวางตรงนี้
แล้วเราก็จะมีปล่องไฟแบบอัตโนมัติ
ใช่ เพราะต้องการแค่ควันไฟเท่านั้นเองที่มองเห็นน่ะ
นี่ไงโอ้โหอย่างเท่เลย
เหมือนแล้ว แล้วก็ลงมาทำข้างล่างโดยใช้เตาธรรมดานี่แหละ
เราจะต้องมีเตาไฟด้วย แล้วก็จะต้องมีปล่องไฟ จะได้ดูเหมือนกับว่าเรากำลังจัดงานวันคริสต์มาสอยู่
นี่ไง จากนั้นเพจก็ใช้บันไดเพื่อมาทำให้ปล่องไฟตรงนี้ดูสวยงาม
มีไฟสีฟ้าด้วยเหรอ
มีไฟหลายสีแล้วนะเวอร์ชั่นเนี้ย แล้วก็นี่อุปกรณ์มาใหม่
นี่คืออะไรอ่ะ
เขาบอกว่าเป็นเชลฟ์ที่สามารถติดกับผนังได้พี่ฝน
ไว้สำหรับวางของเหรอ
ต้องลองดู จริงด้วย
โอ้โหอย่างเท่เลย
แบบนี้ก็เท่ดีจังเลยนะ เอ๊ะแต่สีเหลืองไม่ใช่สิ วันนี้เราสีฟ้า ไม่มีฟ้ามีเขียวเนี่ยใกล้เคียงสุดแล้ว จากนั้นก็นำอุปกรณ์มาแล้วก็ลองวางดู
วางลงไปเยอะๆเลย
แบบนี้ สวยงามดีเหมือนกันนะ
ใช่ อย่างเท่เลย
เอาละตรงนี้เพกจะวางเป็นกล่อง
วางกล่องลงไปแล้วก็จัดประดับตกแต่งบ้านให้เรียบร้อย
แล้วก็เขาจะมี ชั้นวางตู้แบบนี้ด้วยนะ
ฉันวางของเหรอ
เป็นชั้นวางหนังสืออะ
ฉันวางหนังสือมาใหม่ดีจังเลยมีของใหม่ๆเยอะแยะจัง
เรียบร้อยแล้วเท่านี้ก็สวยงามแล้วนะ นี่ เพื่อนยังไม่ยอมออกไปจากบ้านเลย
จัดประดับตกแต่งบ้านเรียบร้อยพี่ฝนก็กำลังจัดประดับตกแต่งบ้านเหมือนกัน
ถ้าอย่างนั้นพี่เอกจะออกไปดูก่อนว่าที่บ้านของพี่ฝนเป็นยังไงบ้าง
ได้เลย
ก่อนจะไปทำรั้วก่อนดีกว่า
มีรั้วด้วยเหรอ
ต้องมีรั้วนิดนึง นี่สวยงาม
มีรั้วก็ดีเหมือนกันนะ
ดีอยู่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ฝนจะสร้างรั้วบ้างดีกว่า
พี่ฝนจะทำรั้วด้วยเหรอ
ใช่สร้างรั้วด้วย
ปกติไม่เคยเห็นสร้างรั้วนี่นะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอกจะเดินไปดูบ้านพี่ฝนด้วยนะตอนนี้รั้วที่พี่เอกสร้างก็เกือบเรียบร้อยแล้วเนี่ย เอาละ เหลืออีกฝั่งเดียวเท่านั้นเพื่อนก็ไม่ยอมออกไปสักที ท่าทางเขาอยากจะอยู่บ้านพี่เอกนะ เป็นไงบ้างพี่ฝน
กำลังตกแต่งบ้านอยู่
ตอนนี้เพกประกอบรั้วเรียบร้อยแล้ว
นี่ไงบ้านพี่ฝนก็ประกอบเรียบร้อยตกแต่งสวยงาม
นี่อะไร
นี่คือบ้าน
บ้านพี่ฝนทำไมถึงมีต้นซากุระงอกออกมาด้วย
ก็นี่คือบ้านต้นไม้ซากุระ
ถึงบ้านจะดูเล็ก ดูแคบแต่พี่ฝนจัดวางอุปกรณ์พอดีเป๊ะเลย มีที่นอนอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ
ใช่ มีที่นอนแล้วก็มีตู้เสื้อผ้ามีบันไดแล้วก็มีห้องใต้หลังคา
ห้องใต้หลังคา
ใช่ เป็นห้องอ่านหนังสือ
ปีนขึ้นไปนั่งอ่านหนังสือข้างบนน่ะเหรอ
ใช่ ถูกต้องเลย
โอ้แบบนี้นี่เองสวยดีเหมือนกันนะทุกคนดูแบบที่พี่ฝนสร้างสิ
นี่ไง น่ารักหรือเปล่า
สวยมากเลยแต่ว่าบ้านของพี่เอกสีฟ้าก็สวยเหมือนกันนะ
ใช่ สวยมากๆ สวยทั้งสองแบบ อย่างนี้จะต้องให้เพื่อนๆให้คะแนนหน่อยแล้วล่ะ ว่าเต็ม10จะได้คะแนนคนละเท่าไหร่
จริงด้วยถ้าเพื่อนๆให้คะแนนแล้วก็เราก็จะได้รู้ว่าใครเป็นคนชนะ
ใช่ ถูกต้องเลย นี่ไงมาแล้ว ออกจากบ้านก่อนดีกว่า
นี่เลยพี่ฝนเดี๋ยวพี่เอกจะพาไปดูบ้านที่พี่เอกสร้างทางขวามือ เข้าไปก่อนได้เลยนะ
บ้านหลังนี้ก็สวยเหมือนกันนะ นี่มีเพื่อนมาอยู่ด้วย
ใช่เป็นบ้านแบบเรียบๆง่ายๆแต่ว่าวางอุปกรณ์อย่างเป็นระเบียบเห็นเปล่า
มีปล่องไฟด้วยนี่นา
ใช่มีปล่องไฟแล้วก็ที่เก็บของเน้นไปที่เก็บของนะ
นี่ไง มีปล่องไฟเดี๋ยว คริสต์มาสแล้วก็จะมีคุณซานตาคลอสเขามาให้ของขวัญอย่างแน่นอนเลย
ใช่แล้วเดี๋ยวก่อนอุปกรณ์นี่พี่ฝนนำวางกลับด้วย
นี่ไงวางแล้ว
เรียบร้อยแล้วบ้านของพวกเราตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วบ้านสีฟ้ากับสีชมพู
บ้านสวยงาม
เพื่อนๆอย่าลืมให้คะแนนกันด้วยนะครับ